เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ 8 ตุลาคม 2563 ทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อมคณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ ชาวม้งมีความเป็นเอกในเชิงช่างหลากหลายเทคนิค ด้านการเขียนเทียนต้องยกให้ชาวม้งดำ ส่วนม้งขาวถนัดงานลายปักละเอียดประณีต เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของม้งได้แก่การปักผ้าด้วยการจับคู่สี นิยมใช้สีแดงเป็นสีหลัก แล้วจับคู่สีสดใสเพื่อสร้างความโดดเด่น ปักด้วยลายเรขาคณิตหลากหลายรูปทรง หรือตัดผ้าสีมาปะปนบนผ้าเขียนเทียน ส่วนการเขียนเทียนเป็นการลากเส้นน้ำเทียนร้อนๆด้วยปากกาเขียนเทียนอย่างประณีตบนผ้าใยกัญชงและผ้าฝ้าย โดยไม่มีการร่างแบบ ลวดลายทั้งหมดเป็นกราฟิกโบราณที่เป็นมรดกตกทอดในวงตระกูล และจากธรรมชาติรอบตัว เช่น ลายช้าง ลายก้นหอย ลายตีนหนู เป็นลายกราฟิกที่ร่วมสมัยจนปัจจุบัน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย